ข้อที่หนึ่งก็คือว่าในตอนนี้จะมีกระแสใครอีกเล่าที่จะมาดังกว่า
ครับ
Bliss
นี
ใช่
่
ขอบคุณค่ะ
และทำไมถึงเป็นลิซ่าเพราะลิซ่าเป็นลูกศิษย์ดิฉันค่ะ
ทำไมถึงไปเรียนเหรอลูก
โอ้แบบว่าเป็นสถาบันดังมาก
เนี่ยหูเลยไหมเด็กยังหูว่าเรียนให้จบ
อุ๊ยหนูเรียนหลายปีนะคะ
เรียนกี่ปีลูก
เรียนหลายปี
5 ปีได้ค่ะ
5 ปี
น่าจะใช่
เห็นไหม
ทำไมไปเรียนกับครูอ้วนอะ
สถาบันนี้มันเลิศอยู่แล้วค่ะ
นี่
เห็นไหม
แล้วโกของเราตอนนั้นคือเราอยาก
ดู
อะไร
ประกวดร้องเพลง
จริงๆ คือหนูเรียนร้องเพลงเพราะว่าอยากพัฒนาบุคลิกค่ะเพราะว่า
นี่
นี่
ก่อนหน้านี้หนูเป็นเด็กขี้อายมากๆเลยแบบไม่กล้ายืนต่อหน้าใครเลยค่ะ
จากไม่มั่นใจพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมันได้มันเปลี่ยนเลยมันพลิกเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแล้วมันก็
ใช่ ดิฉันมีดีนะ
สนุก
เฮ้ยยังไง
เอาเลยอาไปสมัครเลย
อันเนี้ ยคือรุ่นใหม่หรือเปล่า
เออ
เนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ครูอ้วนตั้งแต่8 ขวบ
เคย ด้วยเหรอ
แล้วเป็น
หลุด QC หรือเปล่า หลุด QC หรือเปล่าจริงๆอันนี้เรื่องจริงคือเรียนกับ โรงเรียนครูอ้วนเนี่ยตั้งแต่8 ขวบ
แล้วเรียนแล้วหนูเรียนกี่ปีกี่เดือน
รู้สึกว่าเรียนไปประมาณเดือนนึงแล้วรู้สึกว่าหมดอนาคตอ่ะหมายถึงไม่ใช่โรงเรียนเขาไม่ดีโรงเรียนครูอ้วนคือ the best แต่ว่าพ่อแม่เห็นแล้วลูกไม่ได้แววด้วยตัวเรามันเหมือนไม่มีพรสวรรค์ด้านเนี้ยทุกวันนี้ยังพูดสวัสดียังผิดคีย์เลยสวัสดีค่ะ
เวอร์
เดี๋ยวก็มีซิงเกิลออกใหม่
อ๋อเหรอคะ
ยังไง
แต่ว่าเพิ่งไปเรียนจบปริญญาเอกควบโทควบตรี
ลองร้องมาสักนิดนึง
กลับไปทำ TikTok เถอะกลับไปทำ TikTok เถอะ
So much
เอ้ยเรียนกับใครมานะ
ครูอ้วน
โอ้
ตั้งแต่8ขวบ
ครูบอกว่าอย่าบอกได้ไหมว่าเรียนกับครู
step การเต้นดูด้วยปะล่ะโรงเรียนเขามีสอนเต้นสอน
step การเต้น
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเข้าจังหวะได้เข้าจังหวะได้
ไปเอาดีด้าน TikTok เถอะ